เดินเล่นตามหน้าผา บรรยากาศดี อากาศ ยี่สิบหก องศาที่ Oskarshamn วันพักผ่อน หน้าร้อนก็คนสวีเดนเขาก็จะเที่ยวกันตอนนั้น เที่ยวตาม เนี่ยตามธรรมชาติ อ๋อ เรามาทะลุตรงนี้แล้ว แล้วก็มีเกาะแก่งมากมาย สวยงาม มีที่กริลด้วย สวยไปเลย พาชมบรรยากาศ เด็กๆ นั่งอยู่กับป๊าป๊ามาม่ามาเดินชมบรรยากาศค่ะ มีที่โดดน้ำตรงนู้นด้วย น้ำก็ตะไคร่บ้างอะไรบ้าง นี่คือบรรยากาศที่พักที่เรามาอยู่ ก็จะเป็นบ้าน มีห้องครัวห้องน้ำห้องนอน ที่พักเราติดหน้าผา มีน้ำ เดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นที่ว่ายน้ำ เป็นหน้าผาลงไป แล้วก็เป็นป่าป่า แล้วก็มีบ้าน แล้วตรงนั้นก็มีรถบ้าน บรรยากาศดี วิวสวย เราพักที่นี่ค่ะ ข้างหน้าเราไม่มีใครบังเลย ป่าเยอะมาก นี่ก็บ้านของเรา บ้านของเรา ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ อุ๊ปส์ โอ้โห เละ เละค่ะเละ มีห้องน้ำห้องนอน ห้องนอนก็เป็นเตียงสองชั้น มีแอร์ด้วย เปิดระเบียงกันดีกว่า อ๋อ นี่ไง จบครบบรรยากาศ สถานที่พัก สถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราเก็บกวาด เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้ดู ที่เราอยู่ ตอนแรกเมื่อวานมันรกๆใช่ไหม ตอนนี้เราเก็บคืนเขาเรียบร้อยแล้ว มาอยู่แบบ เขาเรียกว่า บ้านพัก ราคามันก็ไม่ค่อยแพงมาก เราก็ต้องทำความสะอาดให้เขาด้วย ไม่เหมือนโรงแรม นี่ มีกันสาด โต๊ะจัดเรียบร้อย ทุกอย่างสวยงาม มีทางขึ้นทางนี้ด้วย นี่ก็ป่าป่าเหมือนเดิม ไม่ติดใคร ให้ดูบ้าน ให้ดูบ้าน สวยงาม เข้ามาเจอห้องครัวเล็กๆ มีอุปกรณ์ทำครัวให้ และเราจะเดินทางกลับแล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็นเตียงได้อีก มีทุกอย่างพร้อม สวยงาม บ๊ายบายค่ะ บ้านพักที่ Oskarshamn มีโอกาสก็จะเจอกันใหม่